แล้ว Belem Tower เป็นแบบเหมือนเป็นป้อมตั้งเอาไว้แบบกันพวกศัตรูเข้ามาลุกรานโปรตุเกสหรือมาลุกรานลิสบอนนี่ความสำคัญก็มีประมาณนี้ ส่วนนี้ก็คือชายหาด แต่ไม่มีคนเล่นน้ำนะเพราะเย็น แล้วเราก็เข้ามาใน Belem Tower แล้ว Torre de Belem หรือเบเลม ก็จะเป็นแบบอย่างนี้ มีปืนเอาไว้ยิงข้าศึกเวลามันลุกราน คือปืนเล็กมากอ่ะ อ๋อ ข้างล่างก็แบบว่ามีแบบขังนักโทษอะไรอย่างงี้ด้วย Prison Cell อ่ะเราไปดูกันดีกว่า นี่ไงแบบว่าเอาไว้ขัง เอาจริงๆแค่แบบว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหมสูงประมาณเนี้ยร้อยแปดสิบอะก็จะเต็มแล้วอะคือถ้าเป็นโปรตุเกสคือมันสูงมากใช่ป่ะแล้วมันโดนขังเนี่ยคือยังไง <laughs> คือแบบไม่ต้องลุกเลยก็นอนเฉยๆก็มีแค่นี้เอาไว้ขังนักโทษ ปะขึ้นดีวะ ปะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า แคบมากแบบ คือแค่นี้แหละไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นแล้วคือมันจะมีไฟเขียวไฟแดงให้ลงด้วยนะคือแบบว่าถ้าไฟเขียวข้างล่างคือข้างล่างเดินขึ้นข้างบนต้องรอและนี่คือไฟเขียวข้างบน ข้างบนลงได้ข้างล่างหยุด เพราะมันลงได้แค่คนเดียว เพราะมันแคบมาก ข้างบนก็ประมาณนี้ ไปเสร็จละที่นี่ Belem Tower เราจะไปที่ monastery คือมันมีสองจุดก็คือเป็น museum อันหนึ่งแล้วก็ monastery อันหนึ่งคือซื้อตั๋วที่ museum แล้วก็เดินไปที่ monastery เป็นวิหารที่แบบสร้างในสมัยที่โปรตุเกสรุ่งเรืองคือหลังจากแบบฟื้นฟูศิลปะอะไรขึ้นมาพอโปรตุเกสได้ออกไปสำรวจโลกอะแบบไปล่องเรือก็ไปเก็บของอะไรอย่างเงี้ยมาตกแต่งที่นี่หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจมาตกแต่งที่นี่ในที่ที่ตัวเองไปเช่นไปที่บราซิลก็เห็นอะไรที่บราซิลมาก็เอามาตกแต่งหรือว่าเก็บได้จากทะเลก็เอามาตกแต่งพวกเปลือกหอยพวกเกล็ดปลาอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่นี่เป็นที่ที่ห้ามพลาดเมื่อมาลิสบอนแล้วก็ต้องควรต้องเข้ามาเพราะว่ามันสวยงามเขาว่าแบบนั้นนะยังไม่ได้เข้าไปเลย ไป นี่ในตัววิหาร อืมสะพรึงอยู่นะ ป่ะพอ ออกมาเราจะเข้าไปในโบสถ์กัน เมื่อกี้เราขึ้นไปทางระเบียงใช่ป่ะแต่ตอนนี้เราจะไปข้างล่างก็คือในนี้ จริงๆแล้วโบสถ์อะควรจะเก็บเงินนะ คือที่เนี้ยที่เนี่ยควรจะเก็บเงินที่เนี่ยไม่เก็บเงินแต่เข้าไปข้างในอะเก็บเงินที่เนี่ยสวยกว่าอีกดูควรค่าแก่การเก็บเงินหรือว่าเก็บทั้งเก็บอันทั้งสองอันไปเลยโชว์ตัว เพราะว่าอันนั้นอะ ได้ขึ้นไประเบียงตรงนั้น ข้างบน ไม่พอจริงๆพรุ่งนี้อยู่อีกวันนอนคืนดีกว่า แล้วเดินทางไปพอร์โตตอนเช้าดีกว่า หิวแล้วไปหาอะไรกินดีกว่าปะ มาข้ามถนน วันชิลไม่รู้จะทำอะไรก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้น วันนี้วันอาทิตย์โบสถ์มันก็เลยปิดก็เลยอดดู แต่เห็นจากมุมสูงแล้วแหละ ตอนนี้อยู่ที่ตัวเมืองลิสบอน วันนี้วันชิลเดินเล่น ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันวันนี้ จริงๆควรจะไปโคอิมบ้างแต่วันนี้แต่ว่าขี้เกียจ เหนื่อยก็เลย พรุ่งนี้แล้วกันเจ็ดโมงเช้า เนี่ยคนก็จะมานั่งชิลๆริมทะเล เรากำลังจะขึ้นไปดูอนุสาวรีย์พระเยซูกันนะ ซึ่งมันแคบมาก เราต้องขึ้นลิฟต์มาเสียเงิน ห้า ยูโร ที่นี่ไม่ใช่ริโอเดจาเนโร ที่นี่คือลิสบอน แต่ว่าคล้ายๆกับที่บราซิล แต่ไม่ได้เป็นเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ไปดูกันดีกว่า อ่ะ นี่แหละ อนุสาวรีย์พระเยซูที่อ้าแขน ข้างล่างเป็นโบสถ์ข้างบนเป็นอนุสาวรีย์หรือเรียกว่า cristo rei ก็คืออนุสาวรีย์พระเยซูแต่เป็นของโปรตุเกสไม่ใช่ที่บราซิล และนั่นก็คือสะพานขนาดใหญ่ของ ประเทศโปรตุเกสเขาข้างล่างรถไฟวิ่งได้นะ นี่คือบรรยากาศรอบๆ และฝั่งตรงข้ามนั่นคือใจกลางเมืองของลิสบอน ที่นี่ไม่ใช่อเมริกา นี่คือสะพานที่โปรตุเกสไม่ใช่โกลเด้นเกตที่ซานฟรานที่นี่ไม่ใช่แคลิฟอร์เนีย ข้างหลังก็ไม่ใช่ริโอเดจาเนโรที่บราซิล ที่นี่คือลิสบอนโปรตุเกส ไปหมดเวลาของที่นี่ละ พรุ่งนี้ต้องไปที่อื่นละ เราอยู่ที่เมืองโคอิมบราและอยู่ที่ University of Coimbra มหาวิทยาลัยแรกของประเทศโปรตุเกส แล้วเรากำลังจะเข้าไปที่ห้องสมุดของเขา เรามาดูมหาวิทยาลัยเก่าแก่ของประเทศโปรตุเกสกัน ห้องนี้คือห้องนักโทษ Academic Prison คือนักโทษที่เป็นนักศึกษาเหรอ นักศึกษาที่ทำผิดก็ต้องไปอยู่ในนี้ แล้วฝั่งนี้ยังไงเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ เครื่องพิมพ์ อ่ะไปขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า เจ้าหน้าที่ข้างล่างเขาบอกว่าหนังสือข้างบนเนี้ยอายุไม่ต่ำกว่าห้าร้อยปี บางเล่มเกือบหกร้อยปีเลยก็ได้อายุเก่าแก่มาก จับไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นแบบมรดกโลกแล้วยังไงต่อ ไปกับห้องสมุดโคอิมบราเขาไม่ให้ถ่ายรูปข้างในก็เป็นห้องสมุดแบบเก่าๆที่แบบมีหนังสืออายุแบบห้าร้อยหกร้อยปีที่แบบตั้งแต่ก่อตั้งมหาลัยขึ้นมาหรือว่าตั้งแต่มีการพิมพ์ขึ้นมาเลยก็เป็นห้องสมุดห้องแรกของโปรตุเกสเลยดีกว่าเพราะว่ามันเป็นห้องสมุดของมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโปรตุเกสก็สวยๆก็ธรรมดาแต่มันไม่ได้ใหญ่มากมันเล็กอะเพราะว่าสมัยก่อนนักศึกษาไม่ได้เยอะมากก็เลยแบบทำได้แค่นี้แหละจริงๆเมืองโคอิมบราครึ่งวันก็พอเพราะว่ามีจุดไฮไลท์มีแค่นี้ส่วนที่เหลือก็แบบเป็นโบสถ์ที่แบบไม่ได้น่าสนใจเลยขนาดนั้น มันจะไป Royal Palace ของโคอิมบรา ไม่มีป้ายห้ามถ่ายแปลว่าถ่ายได้ ที่นี่ก็คือ Saint Michael's Chapel มาดูพิพิธภัณฑ์กันดีกว่า เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่นี่ อันนี้จับได้ที่บราซิล แมว อันนี้คือภาพที่ไปที่เจแปนญี่ปุ่น อันนี้อินเดีย ชัวโกอาแรกอินเดีย อัครา อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แหละ เราจะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือ เมืองโคอิมบรา เมืองแห่งการศึกษา เพราะว่ามีมหาลัยอยู่เยอะ เอาดีๆครึ่งวันก็พอที่เนี่ย มันมีแค่นี้แหละ มาดูเมืองเล่นกันดีกว่า